นั่นยังไม่แน่นอนนะเราจะไปอยู่ไปถึงพรุ่งนี้ไหม เราจะไปคิดว่าเราจะเหลือเท่านั้นปีเราจะเหลือเท่านี้ปีไม่มีใครคิดได้ไม่มีใครคำนวณได้คำนึงได้หรอก ต้องดูปัจจุบันนี่แหละให้สำคัญที่สุดที่มันยังไม่ตายเนี่ย จิตใจของเราเป็นยังไงก็รีบแก้ นี่ถ้าว่า ห่วงว่าอนาคตเราจะไปไหนเนาะจะได้ไปสวรรค์กับเขาไหมเนาะจะตกนรกไหมเนาะ นะดูที่ใจนั่นนะผู้จะพาไป ดูปัจจุบันนั่นเนี่ยการมาปฏิบัติก็เป็นอย่างนั้น เนี่ยเขาฝากไว้อย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลาเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้ว ทานก็ให้ได้เต็มที่ศีลก็ให้ได้เต็มที่สมาธิก็ให้ได้เต็มที่แล้วกลับไปเราจะเป็นคนรวย กลับไปเราจะเป็นคนรวยเพราะว่าเราได้เราจะเป็นคนรวยเราจะไปเป็นคนดีเพราะเราทำดีก็ได้ดีกลับบ้านถ้าทำไม่ดีก็ไม่ได้ดีกลับบ้านแล้วทีนี้ มาหาของดีนะเรามาหาของดีไม่ใช่ว่าไปหาของดีหลวงพ่อมีของดีไหม อะไรดีหลวงตาท่านก็แจกฝ้ายผูกแขนให้เท่านั้นแล้วก็แจกรูปให้แล้วก็แจกเหรียญให้อะไรนั่นยังไม่ใช่ของดีของดีคือการด้วยผลของการปฏิบัติ ผลของการปฏิบัติดีนั่นแหละของดี ถ้าของไม่ดีกลับบ้านก็คือมาปฏิบัติไม่ดีเสียเวลามัวแต่ไปดูคนอื่นอยู่ดูจะไปติคนนั้นเดี๋ยวจะไปติคนนี้ตัวเองขี้เกียจไม่ดู ตัวเองโลเลไม่ดูนะเสียเวลาฉะนั้นมาแล้วก็ให้ดีกลับบ้านให้ได้ดีกลับบ้านให้ได้ของดีกลับบ้านทุกคนอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลา นี่ขอฝากไว้ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลที่เรามาบำเพ็ญทานศีลภาวนานี้ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ขอจงมาปกป้องปกปักรักษาพวกท่านทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดถ้าหากไม่ผิดศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานก็ขอให้สมความนึกสมความคิดสมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกๆท่านเทอญ เอาไปเตรียมไปเตรียมตัวไปใส่บาตรเด้อ ก็เลิกกันซะไปเตรียมตัวไปใส่บาตรวันนี้บิณฑบาตในวัดนะวันนี้ไม่ได้ออกไปหมู่บ้าน วันนี้บิณฑบาตในวัด อันนี้มนต์พระเจ้าพระสงฆ์บิณฑบาตในวัด